เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ FC มาสร้างงานไปด้วยกันครับมะขามต้นนี้นะครับมะขามใบแคระต้นตอเป็นมะขามเปรี้ยวเสียบ2ยอดเสียบยอดนี้กับยอดนี้ยอดนี้เป็นกิ่งหนึ่งครับ นะกำหนดเป็นหนึ่งกว้าง แล้วก็ตั้งลำขึ้นมาแล้วผมก็มาตัดปังนี่ กิ่งสองเนี่ยยังเล็กอยู่ก็เลี้ยงไปก่อนทีนี้ในส่วนของตาเนี่ยเราต้องบิดไว้นะครับในทุกกิ่งเลยครับเราต้องบิดตาเพื่อให้รู้ว่ากิ่งอะจะให้กิ่งแตกยังไงนะครับอย่างกิ่งหนึ่งนี้ผมก็บิดไว้แล้วมันก็จะออก ซ้ายออกขวานะฮะออกเนี้ยออกหลัง ก็กิ่งเมน นะขึ้นซับหลังนะกิ่งแขนงหลัง นะเมนหรือกิ่งหลัก กิ่งหลักหนึ่งกิ่งหลักสองแล้วก็หลักสามพอปังนี่ก็แตกออกมาสามยอด ผมก็ มาคัดกิ่งนะผมก็เก็บไว้นะถ้าท่านได้ดูคลิปแต่แรกนะชุดนี้นะผมเก็บไว้3กิ่งสำรองนะครับสำรองไว้นะครับประมาณนี้ นะดึงเป็นหลังนะแต่ทีนี้ถ้าเราไปบิดกิ่งที่ ใหญ่ขนาดนี้นะเราไปบิดแล้วมันจะทำให้เนื้อเยื่อมันช้ำนะครับไม้ก็จะแกลนจะชะงักการเจริญเติบโตท่านต้องบิดกิ่งขนาดประมาณนี้นะครับบิดกิ่งเล็กๆแบบนี้นะอย่างเงี้ยผมว่าพอดี ทีนี้จะเอายอดนะหลังแล้วก็ตั้งลำขึ้นมา พอกำหนดมา หลังใช่ไหมครับเราต้องมีหน้าพอหน้าก็คือกิ่งที่สี่ ก็จะต้องตั้งลำขึ้นมาก่อน ลำเนี่ยจะต้องดึงมาทางนี้ครับ ดึงมาที่ทางของกิ่งหนึ่งเนี่ย นะเราจะปังแล้วเราจะไม่วกกลับนะ ปกติหลังเนี่ยเราดึงลำขึ้นมาเลย นะเราจะไม่ปังแต่ผมเห็นว่าต้องการให้เรียว นะก็ปังแล้วก็ดึงมาทางนี้ถ้าจะเอากิ่งนี้เลยได้ไหมถ้าไม่มีเอากิ่งนี้ได้นะแต่เนื่องจากผมต้องการเอาตรงกันข้ามกัน นะครับกับกิ่งหลังสามก็เลยเอาอันนี้ออกเลย นะเอาตัวนี้เป็นลำ นะขึ้นไปเป็นตั้งยอดแต่เราต้องบิดตานะผมจะเข้าลวดนี่ กิ่งแขนงเนี่ย มันยังไม่ได้ขนาดที่จะบิดมันเล็กอยู่แต่ทีนี้มันบิดไปที่อื่น มันก็ไปตามทางเขาเราก็ต้องใช้ลวดนะครับ ประคองนะครับประคองไม่เข้าลวดบิดนะครับต้องรอให้ขนาดเนี้ยนะผมจะไม่ให้แก่กิ่งแก่จนเกินไปนะถ้ากิ่งแก่เกินมันก็ทำให้บิดยากอันนี้ยังไม่บิดตานะครับผมประคองนะประคองกิ่ง เพื่อให้ได้ทิศทางก่อนคือให้กิ่งมันออกมาเป็นง่ามหนังสติ๊กนะ ก็ประคองให้ออกเป็นง่ามหนังสติ๊กนะครับ ทีนี้กิ่งหลังเนี่ยจะต้องยกให้สูง กิ่งเมนต้องกดลง นะกดลงเพื่อให้มันอยู่ต่างระดับมันจะได้ไม่ชนกันเราก็ทำไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่ายังกิ่งเล็กอยู่ส่วนกิ่งนี้บิดได้แล้วนะครับเราก็บิดตาเลยนะครับก็ใช้ลวดสักเบอร์ 2.5 ก็ได้นะครับอยู่ นะ2 2.5 ได้อยู่ถ้าร้อยกิ่งใหญ่ขนาดนี้เราต้องใช้เบอร์3แต่ว่าการบิดในระดับนั้นนะผมว่ามันชะงักการเจริญเติบโตทีนี้การบิดนะผมการบิดแล้วก็ต้องดูตานะ ตาผมต้องการกิ่งสี่ชี้มาทางเนี้ยเฉียงมาทางกิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเข้าวนซ้ายเพราะตามันมาทางนี้แล้วนะเราก็ต้องบิดมาทางนี้นะครับ นะผมก็เข้าลวดใช้ลวด กอดกับ หัวเขียงก่อนนะครับผมจะให้ทุกท่านได้ดูไปด้วยกันนะทำไปด้วยกันสร้างไปด้วยกัน ทีนี้การบิดกิ่งเหมือนกันก็ต้อง กิ่งสามเนี่ยสามหลังเนี่ยจะต้องบิดให้ซับหน้าขึ้นก่อนนะ ตอนนี้เราก็ถ้าเรายังกำหนดไม่ได้นะฮะว่ากิ่งไหนจะเป็นซับหน้า นะบางตานะมันอยู่ชิดไปหรือเปล่าหรือห่างไปอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอากิ่งไหนเราก็แยกตาออกนะให้ขนานเหมือนง่ามหนังสติ๊กแบบนี้ครับ แล้ววันหน้าค่อยมาบิดนะครับขยับได้นะครับแต่ตอนนี้เราก็ขยับออกข้างก่อน การบิดตาอย่างนี้มีข้อดี ก็คือ มันสามารถที่จะทำให้เรากำหนดทิศทางของกิ่งได้นะทั้งกิ่งหลัก คือกิ่งเมนและกิ่งซับนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็ดึงมาให้เฉียงมาทางนี้ ถ้าเรามองมุมบนเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเรียว เสร็จแล้วกิ่งนี้นะครับเราจะต้องบิด ตาให้กิ่งสี่ตาไหนเราต้องการเล่นผมต้องการเล่นตานี้ นะครับให้เฉียงมาทางนี้นะครับมาเฉียงมาทางกิ่งหนึ่ง นะครับก็บิดก่อน บิดแล้วก็เอ็นยอดให้มาทางกิ่งหนึ่งนะครับนะเราจะยังไม่วกกลับนะเราจะวกกลับตอนปังสี่แล้วไปห้านะครับนะไม้จะได้อยู่ในจุดศูนย์กลางเนี่ยไม้จะอยู่จุดศูนย์กลางเนี่ยขึ้นมานะเราจะเอี้ยวไปทางไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายจะต้องให้ยอด กับโคนมาอยู่ด้วยกันนะครับนี่คือทรงต้นเอี้ยวนะที่นิยมสร้างกัน ทรงนี้ที่ได้รับความนิยมเพราะว่ามันได้บิดดัดโค้งงอตัดคดลดสัดส่วนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ ท่านอย่ารอให้กิ่งมันใหญ่จนบิดยากนะครับนะไม้มันจะช้ำนะมันจะไม่โตกิ่งจะไม่โต นะประมาณนี้นะท่านก็มาแก้ไขเอา